เตรียมตัวไว้เลยนะครับ คู่ที่หนึ่งรอบที่สอง เด็กหญิงอาริยา
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับผมวันนี้พวกเรามาเยี่ยมเยียนสัปปุรุษหรือเปล่าไม่ใช่ครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่มัสยิดยามีอุลค็อยรียะห์บ้านครัวซึ่งจัดงานอาคารเรียนศาสนาบ้านครัวครั้งที่18นะครับเป็นงานการกุศลซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วเราจะมาสำรวจแล้วก็เยี่ยมเยียนร้านแต่ละร้านกันก่อนอื่นครับขอแนะนำตัวก่อนผมต๊อบรอนีนาฮิมครับ
ผมมูฮัมหมัดอาบีดวิจิตรการสมครับ
ผมมันซูนเครือนาคพันธ์ครับ
อับดุลอาซีซงามวิไลครับ
ครับพวกเราทีมงานเว็บไซต์ jamiul.com จะพาพี่น้องทุกท่านนะครับเข้าไปดูบริเวณด้านในงานกันว่ามีอะไรที่น่าสนใจมากๆตามกันไปเลยครับ ทีมงานเราอีกหนึ่งท่านนะครับอยู่นี่ครับเบื้องหลังลืมบอกไปว่าเบื้องหลังยังมีอีกนะครับทีมงานแล้วก็ตากล้องด้วยนะครับพี่มุสตอฟานะครับยัง อำนวยความสะดวกให้เราอยู่เอาละครับสวัสดีครับ
รามจ้า
ครับช่วย present ร้านของตัวเองหน่อยครับ
ก็เป็นเครื่องประดับครับผมตอนนี้ก็มาจากหลายที่นะ แต่ทางร้านก็อยู่ที่บางบัวทองครับมีหน้าร้านอยู่ที่นั่นครับผม พอดีว่าเพิ่งมา
ครั้งแรกใช่ไหมครับ
<laughs> ครับครั้งแรกครับที่นี่ก็โอเคครับงาน
โอเคครับ แล้วเป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้างครับที่มาร่วมงานในครั้งแรกปีนี้ผลตอบรับ
ก็โอเคครับลูกค้าอะไรก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับผมอินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้ามาเจอกันอีกนะครับสลามอะลัยกุมครับ
สลามจ้ะ
ครับหนึ่งร้านผ่านไปแล้วครับเอาละครับโอ้โหนี่กำลังส่องของ อัญมณีอยู่หรือเปล่านะครับนี่ก็เป็นร้านเดียวกันกับเมื่อสักครู่นี้นะครับวันแอร์เลาะเจมนะครับวันแอร์เลาะเจมนะครับ ต่อมาครับตามมาเลยดีกว่าสลามอะลัยกุมครับมีใครอยู่หรือเปล่าร้านนี้
ว่าไงคะ
ครับผมวันนี้มา เยี่ยมเยียนครับในฐานะที่มา จำหน่ายในงานการกุศลของบ้านครัวในครั้งนี้ครับ
ว่ามา
มีอะไรขายบ้าง
มีทุกอย่างค่ะ
มีทุกอย่างที่ขายเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ มีตั้งแต่เสื้อเด็กจนเสื้อคนโตเสื้อคนแก่
แล้วก็รู้สึกยังไงบ้างครับที่มาร่วมงานในครั้งนี้ครับ
ก็รู้สึกมีความดีใจไงคะ
ครับผมแล้วผลตอบรับเป็นไงบ้างครับ
ผลตอบรับดีมากค่ะ1 ปี 1 ครั้งนะคะ
ได้ครับปีละครั้งอินชาอัลลอฮ์ขอบคุณมากๆนะครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
เป็นเอกสิทธิ์ของอัลลอฮ์ผู้ทรงอภิบาลแห่งสากลโลก
ครับ
อันดับต่อไป
คุณยายาครับมีอะไรจะถาม
ขอประกาศนะครับผู้ที่ร่วมบริจาคนะครับของขวัญให้กับเรานะครับ
ไหมครับช่วยผมถามหน่อยก็ดี ฝั่งนี้อ่ะ present ให้หน่อยครับสลามอะลัยกุม
คุณป้าจงนะครับแล้วก็คุณป้าม้าร้านเครื่องแกงตลาดกิ่ง
ทางโน้นก่อนนี่ยังไม่เสร็จเลย
อ้าวร้านเดียวกันอ๋อร้านเดียวกันใช่ไหม
เพชรนะครับคุณหญิงชนนิด แล้วก็คุณอ้อยร้าน
อ๋อโอเคคนละร้านนั้นเดี๋ยวยังไม่พร้อมครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปร้านนู้นก่อน
ซักรีดนะครับคุณมีนาร้านอาหารตามสั่งคุณคอริยะนิ่มเจริญคุณแดงชนนิด
present ช่วยผมถามหน่อย
คุณเฮียเอตลาดไทยนะครับก็ขอบพระคุณครับ
สลามอะลัยกุมครับ ครับผม
ท่านต่อไปนะครับ
ช่วยแนะนำร้านนิดนึงครับมีอะไรจำหน่ายขายในงานนี้บ้างครับ
คนที่สองนะครับ เด็กหญิงอัสมาแสนสูงเชิญครับ
มีฮิญาบมีชุด ยูบอค่ะ
ครับ
มีตะละกงมี
อ๋อเป็นเครื่องแต่งกายของมุสลิมะ
ของมุสลิมะค่ะ
ครับผมมาจากที่ไหนอะครับ
ลาดพร้าว112 ค่ะ
ลาดพร้าว 112นะครับมาเป็นครั้งแรกหรือเปล่าครับหรือว่าหลายครั้งแล้ว
ไม่ค่ะ หลายครั้งแล้ว
โอเคครับพี่น้องที่สนใจก็มาเยี่ยมเยียนกันเจอกันในงานนี้ได้นะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดี
ค่ะคุณสลาม
เอาละครับนี่ก็เป็นร้านเสื้อผ้านะครับเป็นร้านที่ขาย เครื่องแต่งกายของผู้หญิงหรือมุสลิมะนั่นเองครับ ต่อมาครับ ร้านที่เราจะไปร้านต่อไปก็จะเป็นร้านนี้ สลามอะลัยกุมครับครับผมทีมงานจะขอ พูดคุยกันหน่อยว่ามีอะไรมานำเสนอให้กับพี่น้องทางบ้านบ้างครับ
ก็มีแต่ค่ะทุกอย่างค่ะสโลงไอหยาบ ตะละกงค่ะ
ครับผมแล้วมาจากที่ไหนอะครับ
อ่อนนุชค่ะ
อ่อนนุชนะครับ
ค่ะ
ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีค่ะ
ก็ดีนะครับอัลฮัมดุลิลละห์โอเคครับอินชาอัลลอฮ์ปีหน้าเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ
ทำดุลิลละ ค่ะ ค่ะมาทุกปีค่ะมาทุกปีค่ะ
ครับผมอัสสลามุอะลัยกุมครับ
สลาม
ไปร้านไหนกันต่อดีตอนนี้ อ้าวหลังจากที่เราได้ พบกับของใช้กันแล้วคราวนี้เรามาดูของกินกันบ้างนะครับนี่เลยครับขอนำเสนอบังหวังนะครับค็อกเทลอีสานโอ้โหนี่ก็ถือว่าเป็นอาหารที่น่ารับประทานแล้วก็ผลตอบรับเป็นอย่างดีทีเดียวอัสสลามุอะลัยกุมครับ ครับแนะนำร้านนิดนึงมีอะไรที่ขายบ้างในงานการกุศลในครั้งนี้
อ๋อ ก็มีสองอย่างครับมีค็อกเทลอีสานกับนกกระทาทอด
ครับ แล้วกระทะทอดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ นกกระทาทอด
รสชาติเป็นไงครับค็อกเทลอีสาน
ค็อกเทลอีสานก็ เหมือน <laughs> มีไก่แล้วก็เนื้อข้ามีข้าวข้างใน
อ๋อ
คล้ายๆไส้กรอกอีสานแหละ
ครับปกติมาทุกปีใช่ไหมครับอืม
แต่ มาทุกปีครับ
ครับผมแล้วผลตอบรับปีนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีครับดีครับ
ก็ดีนะครับอัลฮัมดุลิลละห์โอเคครับอินชาอัลลอฮ์ปีหน้าเจอกันใหม่นะครับ
นะครับนี่ละครับ ครับ <laughs> วันสลามครับ
สวัสดีครับ นี่ค็อกเทลอีสานนะครับเอาแล้วครับนกกระทานกกระทานี่เป็น
ร้านเดียวกัน
อ๋อร้านเดียวกันใช่ไหมร้านเดียวกันนกกระทาเนี่ยผมว่าก็
ผักเครื่องเทศสมุนไพร
เขาบอกว่าหมักเครื่องเทศสมุนไพรด้วยนะครับ
ครับ
ไงก็เชิญชมกันได้ครับมาอีกร้านต่อมาครับเป็นร้านคุณ ดาวุฒติ่มซำนะครับโอ้โหนี่เปิดกันแบบสดๆร้อนๆเลยทีเดียวอัสสลามุอะลัยกุมครับแนะนำได้เลยครับ
ครับผม ก็ติ่มซำนะครับทำจากกุ้งสดนะครับแวะอยากจะให้แวะเชิญมาชิมติ่มซำของมุสลิมนะครับ ในภาคกลางก็คิดว่าเป็นเจ้าแรกนะครับชานเหรอครับฝากด้วยครับสามไม้กุ้งครับ
ครับผมกล้าการันตีขนาดนี้ต้องลองแล้วครับพี่น้องครับเอาละครับ ต่อมานะครับก็เป็น วิ่งหนี ครับต่อมาก็ต้องวิ่งหนีครับเพราะไม่งั้นจะเจ็บครับขอบคุณมากครับมุกแรงมาก <laughs> เอาละครับหลังจากที่อาหารไปที่เรียบร้อยงานนี้มาด้านวิชาการบ้างนะครับศาสนาเอาละครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ ครับผมมาจากไหนครับ
อ่า ร้านหนังสือเสาเสงี่ยม
สวงเสงี่ยมอ๋อแถวมหานาคใช่เปล่า ใช่ไหมครับครับผมวันนี้เป็นยังไงบ้างครับผลการตอบรับ
หมดเวลา
ก็วันนี้ยังพอได้อยู่
พอได้อยู่นะครับวันสุดท้ายแล้ว
ชัดไหมครับคุณบินครับ
ค่ะ
ครับผมยังไงก็อินชาอัลลอฮ์ปีหน้าพบกันใหม่นะครับ
อินชาอัลลอฮ์ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีกุม ครับนี่ก็เป็นร้านหนังสือเกี่ยวกับอิสลามนะครับท่านใดที่สนใจก็สามารถที่จะมาดูได้มีเนื้อหาที่หลากหลายนะครับเดี๋ยวนี้
10คะแนนครับ เส้นยาแดงเส้นยาแดงขาดแดนเลยอันนี้นะครับ
หนังสือเราอ่านค่อนข้างง่ายนะครับเพราะว่ามีทั้ง
เอาน้ำไปบอกเรานี่ปัด เอาสู้น้ำไปจับเลย
ภาษาไทยที่เข้าใจง่ายด้วยนะครับ
โอเคครับได้ไหมครับ ต่อไปนะครับคนต่อไปนะครับคนที่3 นะครับ
เอาละครับพี่น้องครับเดี๋ยวต๊อบจะพามา
เด็กหญิงเด็กคนที่3ไปแล้วคนที่4นะครับเด็กหญิงชีรัตน์รอดเจริญนะครับ
รับ ชมอาหารมุสลิมที่น่าสนใจ ที่หนึ่งนะครับที่ขึ้นชื่อในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นก็คือสายไหมของ
โรงเรียนตรงคู
คุณฮาซันนะครับโรตีสายไหมเอาละครับเดี๋ยวไปพบกับเขาเลยดีกว่าอัสสลามุอะลัยกุมครับ
มุสลามครับ
ครับผมนำเสนอเลยครับวันนี้มีอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษครับ
ก็มีแป้งโรตีสายไหมครับ
แป้งโรตีสายไหม
ทำสดๆเลยครับ
สดๆนะครับนี่ครับไอร้อนยังอยู่เลย มีอะไรบ้างครับสีมีรสอะไรบ้างครับ
มีใบเตย แล้วก็ธรรมดาแล้วก็เฮลูบอยครับ
อ๋อ
สามสี่สามรส
ผลตอบรับในปีนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ดีมากเลยครับ
ดีมากนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับอินชาอัลลอฮ์ปีหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับ
เนื่องจากว่าร้านเราเยอะมากทีเดียวนะครับพี่น้องผมต้องทำเวลานิดนึงแล้วกันนะครับต่อมาครับ เรามาดูที่นี่ครับร้านแหนมเนื้อหยองเนื้อไก่หยองสวัสดีครับมันไกลเหลือเกินผมต้องโดดมาตรงนี้เอาละครับ present นิดนึงครับวันนี้มีอะไรมาขายบ้าง
อ๋อก็วันนี้ก็มีแหนมเนื้อครับแล้วก็เนื้อเชียงไก่เชียง
จงบอกครับดูการอาบน้ำละหมาดข้อที่ 4
เนื้อหยองไก่หยองครับ แล้วก็มีซีดีอัลกุรอาน
นอกจากนั้นก็มีอัลกุรอานแล้วก็ซีดีทาง โอ้โหหลายนักร้องเลยทีเดียว
ก็ มีเพลงอาหรับมาเล
มาเลยด้วยอาหรับด้วยใช่ไหมครับ MP3
MP3 แล้วก็ หนังประวัติศาสตร์ก็มี
ครับผมแล้วผลตอบรับในปีนี้เป็นยังไงบ้างครับที่บ้านครัว
ดีครับในการตอบรับอย่างดีครับ
ครับผมอัลฮัมดุลิลละห์มีโอกาสอินชาอัลลอฮ์เจอกันใหม่นะครับ
หมดเวลา
ครับ
ครับผมอัสสลามุอะลัยกุมครับ
นักเรียนตอบว่า
มุสลาม
เอาน้ำด้วยปากพร้อมกับ
เอาละครับ นี่ก็เป็นบริเวณด้านหน้ามัสยิดนะครับก็จะพบกับอาหารอยู่ส่วนหนึ่ง
สูด เข้าจมูกแล้วออก
ต่อไปเดี๋ยวเราไปที่ร้านขนมเบื้องกันก่อนแล้วกันนะครับขนมเบื้องตอนนี้เราพร้อมแล้วพบกับคนขายแล้วก็ทีมงานเลยนะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
ค่ะ
แนะนำร้านนิดนึงครับ
เป็นร้านขนมเบื้องค่ะอยู่หน้าตลาดกิ่งเพชรนะคะขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์
ต่อไปนะครับ ต้องขอประชาสัมพันธ์นะครับ ภายในโรงเรียนนะครับเรายังรับสมัครอยู่นะครับ
อ๋ออยู่กิ่งเพชรอยู่ใกล้ๆกับบ้านครัวนี่เองเป็นมุสลิม
ใช่
บรรดาพ่อพี่น้องที่พา
ด้วยหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ
ลูกหลานมาเที่ยวงานของเรานะครับ
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมครับแต่ว่าก็คืออาหารตรงนี้เป็นอาหารฮาลาลถูกต้องตามหลัก
มาประกาศ
ใช่
ศาสนา
กับ
ใช่ใช่ค่ะ
อิสลามอ๋อโอเคครับแล้วมีนอกจากขนมเบื้องแล้วมีอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
เข้าร่วมนะครับกิจกรรมท่องโลกมุสลิมกับเรานะครับให้ท่านพาลูกหลานท่าน
ก็มีขนมเบื้องมีสอง ไม่มีอะไร
มีรสอะไรบ้างครับ
ก็มีทั้งมีไส้เค็ม
มาสมัครที่
ไส้
ไส้
ร้าน
เค็มกับ
หวาน
เรา
ไส้หวานอ๋อ
นะครับ
สองอย่างค่ะ
ปกตินะครับก็แต่แป้งหอมมากเลย
ค่ะ
บรรดาพ่อพี่น้อง
นะครับถึงว่า
<laughs>
ที่
เป็นสูตร
เลย
บุตรหลาน
พิเศษ20
อ๋อ
ของท่านนะครับ
กว่าปีแล้วค่ะ
20 กว่าปีแล้วนะครับ
ป .4 ยันม .3 นะครับถึงม .3 นะครับ
นมนานมาเลยทีเดียว ครับผมกำลังละเลงกันร้อนๆเลยนะครับ
ถ้าต้องการนะครับจะร่วม
ค่ะ
เอาละครับก็ยังไงก็
กิจกรรมกับเรานะครับในเวลา
ปีโโอกาสหน้าปีหน้าพบกันใหม่นะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
เอาละครับหลังจากขนมเบื้องอันละ2 บาทผ่านไปแล้วเราก็จะมาดูอาหารพิเศษหรือที่เรียกกันว่าซูชิเป็นอาหาร
ขายดีมาก
ญี่ปุ่นขายดีมากด้วยใช่ไหม
ดูสิ คนขายไม่หยุดเลย
คนขาย
ยังไม่หยุดมือเลย
มาจากญี่ปุ่นไหมครับ
มาจากญี่ปุ่นครับ
อืม
import มาจากโตเกียว
ญี่ปุ่นเขาว่าอะไรนะซาอะไรนะ ไอไฮโยโยนะ
ไม่
<laughs> จะบอกว่าอัสสลามุอะลัยกุมแล้วกันเห็นมุสลิมมา กำลังขายขอไปหน่อยได้ไหมครับไปหาด้านหลังแม่ค้าหน่อย เราบุกกันสดๆร้อนๆครับขายดีมากครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
โอสลามค่ะ
นิดนึงครับมีรสอะไร present จะนำเสนอให้กับคุณผู้ชมทางบ้านไหมครับ
คือ หนูยังทำไม่เสร็จเลยค่ะก็มันมีไข่กุ้งใช่ไหมคะแล้วก็มียำสาหร่ายแล้วก็มีปลาหมึกแต่ว่ายังทำไม่เสร็จนะคะพี่
หมึก อ๋อยังทำอยู่แสดงว่าไม่มีเวลาทำเลยเพราะขายอย่างเดียว
ค่ะ
เอาละครับครับซาโยนาระนะครับผมมาจากญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ
เอาไม่ใช่เอาเหรอเด็กไทยเราเองขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ ต่อมาครับนี่เลยดีกว่ามาที่ขออนุญาตนะครับ เหรอตอนนู้นเขาไม่ได้ สวัสดี
ว่าอะไรคุณเพชรสลามค่ะ
ครับผม present ร้านตัวเองหน่อยครับ
ให้พี่ present ไว้ก็คือเกี๊ยวซ่าฟินี่เกี๊ยวซ่าค่ะ
เกี๊ยวซ่าด้วย
นะคะก็มุสลิม
ซ่าจริงซ่าแบบ
ก็ ซ่าต้องลองทานดูเองนะคะ
ต้องลองทานเลยใช่ไหมครับแหมน่าสนใจเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะไส้กุ้งกับไส้ไก่
มากี่ปีแล้วครับ
ของพี่อะล่ะคะส่วนมากพี่จะไปจากให้กับทำงานเด็กกำพร้าสถาชนอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อ๋อ ครับทำดีแล้วครับยังไงก็ขอให้ขายดีๆนะครับปีนี้ผลตอบรับในบ้านครัวเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ทำดีละ
ครับ
คนอาจจะยังไม่รู้จักแล้วพอมาที่นี่ก็ขายดีมาก
อันชาอัลลอฮ์ปีหน้าเดี๋ยวเอาเป็นว่ามาลองดูใหม่นะครับผมขอบคุณมากนะครับอะลัยกุม
ค่ะ อะไรคุณมุสลามค่ะ
เกี๊ยวซ่าอาชื่อว่าเกี๊ยวซ่าอาฟินี่
เห็นชัดปะ
นะครับ
ชัดค่ะ มีอย่างแพ็คแช่แข็งด้วย
นี่เป็นแพ็คแช่แข็งด้วยทุกอย่างพร้อมนำกลับบ้านเลยนะครับแล้วนี่คืออะไรเอ่ย
เนี่ยค่ะเกี๊ยวซ่าที่ทอดแล้ว
อ๋อนี่คือเกี๊ยวซ่านี่คือที่แช่ละทอดแล้วอันนี้คือแบบว่าสดออกจากเพิ่งขึ้นจากเตาและนี่คือแบบกลับบ้าน ขอบคุณมากนะครับไปกันต่อมานี่ครับร้านนี้ เป็นร้านที่พวกเราเวลาออกค่ายอสบใช่ไหมมักจะไปแวะกันที่ร้านนี้ประจำนั่นก็คือร้านคุณแอดครับคุณฮาริมะนะครับผมอัสสลามุอะลัยกุมครับ แป๊บหนึ่งครับเขาบอกว่าให้เข้าด้านนี้เนื่องจากพื้นที่มีจำกัด อัสสลามุอะลัยกุมครับ เป็น
ลูกสาวของร้านคุณแอดค่ะ
ลูกสาวของคุณฮาริมะ ครับมา present ร้านตัวเองหน่อยครับ
วันนี้นะคะนำกะหรี่พับเนื้อหวานเนื้อเค็มเนื้อฝอยมาขายค่ะแล้วก็จะมีไก่เชียงเนื้อเชียงมาจำหน่ายด้วยค่ะ
โอ้โห
มาร่วมงานที่นี่ทุกปีหลายปีแล้ว
ทุกปีเลยเพราะปกติเราก็เคยไปแวะเวียนที่ร้านที่ขายอยู่ที่มวกเหล็กใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อ่าใช่ค่ะขายอยู่มวกเหล็กค่ะ
อ่า เอาละครับเป็นไงก็แล้วปีนี้เป็นไงบ้างผลตอบรับ
ปีนี้ ก็ยังเหมือนเดิมขาประจำอะไรก็มีมาเยอะมีขาใหม่มาตลอดใช่ค่ะ
เหมือนเดิมนะแหม ขาประจำมาตลอด นั่นแน่โอเคครับยังไงแล้วปีนี้ขอบคุณมากนะครับขอรับตอบแทนครับอินชาอัลลอฮ์ปีหน้าเจอกันใหม่นะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมสลามอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามค่ะ
ครับนี่นะครับหน้าตาคนขายสดๆซึ่งไปมวกเหล็กก็จะเจอเขานะครับเอาเป็นว่าตอนนี้ครับก่อนที่เราจะไปในช่วงต่อไปนะครับเดี๋ยวขอลาตรงนี้ก่อนละกันเดี๋ยวไปพบกันในร้านของบ้านครัวต่อไปครับ